ช่วยเหลือเพื่อนหน่อย เพื่อนเข้าไป เพื่อนเพื่อน ไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวเร็วนำเพื่อนไปหยิบคูปองก่อน ไว้ก่อนครับไว้ก่อนครับ ไว้ก่อนครับ จับมีหมอนด้วยฮะ
สวยมาก เพราะว่า ใครพามาห้าคน ห้าคนเดี๋ยวแจกของเลยใครนำทีมมาห้า เอาใครพา
สิบบาท โทรศัพท์มือถือครับ แกะ อ่ะย้อนกลับมาก็ได้นะย้อนกลับ เขาทาน
อาจารย์จ๋า add ไลน์ได้นะจ๊ะ
ขอพงศกรคุ้มวงนะครับ
เอ๊ะวันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย ไม่ต้องกลัว
น่า
ของที่ระลึกกลับบ้านนะคะ
สำหรับใครที่ถ่ายรูปไว้วันนี้นะฮะเดี๋ยวติดตามเพจ Friday ได้เลย วันนี้เราอยู่กันที่
วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตรดิตถ์
เทคโนโลยีอุตรดิตถ์นะครับวันนี้มาทำอะไรพี่หญิง
วันนี้เรามาแจกสิทธิพิเศษสำหรับนักเรียนนักศึกษาเหมือนเดิมค่ะ
ครับผม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปที่อน
ใช่ค่ะ
วันนี้มาที่นี่แล้วนะครับ
วันนี้มาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตรดิตถ์นะคะได้รับการตอบรับจากน้องๆเป็นอย่างดี
ครับ เยี่ยมเลย
อย่าลืมว่าข้อความต้อนรับที่ได้รับในไลน์นะคะสามารถที่จะนำไปรับน้ำดื่มฟรีได้ที่
ครับ
Friday Food Hall ชั้นสองของ Friday สรรพสินค้า
ครับผมนะครับยังไงก็
ของอร่อยหาไม่ยาก
ครับผมแล้วก็ฝากในส่วนของเรื่องการกินเจด้วย
อาหารเจที่ Friday Food Hall ชั้นสองก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันรวมไปถึงในส่วนของ
ครับผม
Delivery ด้วย
สั่งหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ ฝากด้วยแล้วกัน
ที่บ้านก็ทานได้
ครับ จ้า
วันนี้ขอบคุณในส่วนของสถานที่แล้วก็น้องๆทุกคนเลยนะคะ
ครับผมรวมไปถึงในส่วนของคณะอาจารย์ด้วย
ขอบคุณมากค่ะโอกาสหน้าสถานีต่อไป
นะฮะวันนี้ ที่ไหนติดตามด้วยแล้วกัน
เจอกันที่เพจ Facebook ของ Friday สรรพสินค้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ